เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาที่เริ่มมีการตัดเส้นทางจากทางเกวียนเดิมที่เป็นผืนป่าเชื่อมระหว่างหมู่บ้านให้เป็นพื้นถนน เพื่อให้สัญจรไปมาได้สะดวกเป็นเส้นทางยาวไกลไปจนถึงตัวเมืองแม้จะเป็นทางลูกรังแต่ก็ทำให้รถวิ่งได้อย่างสะดวกรวดเร็วขึ้น และรถที่วิ่งในสมัยนั้นก็มีเพียงแค่รถโดยสารเท่านั้น แต่ละหมู่บ้านมีเพียงแค่คันเดียวหรือเที่ยวเดียวเท่านั้นต่อวัน คนส่วนมากจะเข้าไปในเมืองก็เมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น เช่นไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือไปต่อรถเพื่อไปทำงานที่อื่นเจ้าของเรื่องนั้นเดิมทีทำงานอยู่ที่บางกอกตั้งแต่สมัยที่หมู่บ้านยังเข้าออกได้แค่เกวียนความที่ไปมาลำบากจึงไม่ค่อยจะได้กลับบ้านบ่อยนักจนครั้งหลังสุดได้กลับไปอยู่ที่บ้านอย่างถาวรหลังเก็บสะสมเงินทองได้พอสมควร ก็พาเมียเก็บข้าวเก็บของนั่งรถโดยสารไปลงที่ตัวเมืองจังหวัดการเดินทางในสมัยนั้นใช้เวลาเกือบค่ำกว่าจะถึงบขส. กว่าจะถึงที่นั่นก็ไม่มีรถที่จะเข้าหมู่บ้านแล้วต้องนอนกันอยู่ที่บขส.แทนกว่ารถโดยสารในหมู่บ้านจะมาถึงเอาก็ตอนห้าโมงเช้านู่น และใช้เวลาพักรถเพื่อรอผู้โดยสารอีกสองชั่วโมง บ่ายโมงถึงจะออกอีกทีจากท่ารถแล้วรถวิ่งกลับหมู่บ้านซึ่งเป็นระยะทางเกือบแปดสิบกิโล ระหว่างที่รถวิ่งออกจากตัวจังหวัดได้ไม่ถึงสิบกว่าโล ก็มีฟ้าฝนเทลงมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย รถโดยสารทั้งคันนั้นมีเพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้น รวมทั้งคนขับและเด็กรถที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มฉกรรจ์ นอกนั้นบนรถก็จะมีแต่ข้าวของที่ร้านค้าสั่งซื้อเกือบๆจะเต็มรถเป็นปกติทุกวัน ส่วนคนที่นั่งรถออกไปจากหมู่บ้านก็ได้เดินทางไปที่อื่นกันต่ออาจจะไปบางกอกหรือไปโรงพยาบาลหรือที่อื่นๆอีกหลายที่ตามแต่สะดวก ของคนที่จะเดินทางต่อบางวันก็จะมีกลับมาจนเต็มคันรถอย่างเช่นช่วงเทศกาลวันหยุดอะไรแบบนั้น ถนนตอนขากลับเมื่อโดนฝนไปตลอดทางก็เละตุ้มเป๊ะจนรถแทบจะไปไม่ไหว เพราะพื้นถนนนั้นยังไม่มีความหนาแน่นมากพอจากการที่ไม่ค่อยมีรถวิ่ง ทำให้การเดินทางนั้นช้าไปกว่าเดิมมากแถมบางช่วงก็มีถนนขาดจากการที่น้ำไหลผ่าน โชคดีที่รถผ่านไปได้โดยไม่ติดหล่ม แต่เมื่อวิ่งมาได้สักพักดันมาติดอยู่ต้นไม้ที่ล้มอยู่ข้างทางโดยถูกฟ้าผ่าล้มลงมากลางถนน ทำให้เสียเวลาตัดทางออกไปไม่ใช่น้อยจากที่ปกติรถก็วิ่งช้ากว่าจะถึงหมู่บ้านอยู่แล้วก็เกือบจะห้าโมงเย็นเข้าไปน่นแหละมีทั้งฝนทั้งต้นไม้ล้มห้าโมงเย็นยังไม่ถึงครึ่งทางเลยหลังลากต้นไม้ออกจากทางจนรถผ่านไปได้ ก็ลุยฝนไปต่อแบบไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดเวลาก็ผ่านไปรถก็คลานไป ท้องฟ้าก็เริ่มมืดค่ำลงแล้วแต่เหลือระยะทางกว่าจะถึงหมู่บ้านก็เกือบยี่สิบกิโล เด็กรถที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มฉกรรจ์กับคนขับรถก็บอกว่าเป็นปกติในหน้าฝนที่จะเจอแบบนี้เป็นประจำแต่วันนี้มันสุดวิสัยจริงๆไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฝนจะตกเทลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตาแบบนี้ระหว่างทางก็เห็นเด็กรถที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มฉกรรจ์หยิบปืนลูกซองออกมาเจ้าของเรื่องนานๆทีจะกลับบ้านก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่คนอื่นก็ดูไม่ได้ตื่นเต้นหรือแปลกใจอะไร เมื่อถามไถ่จึงได้รู้ความว่ามืดค่ำแบบนี้ต้องระวังพวกโจรดักปล้นรถเราด้วยแม้จะยังไม่เคยมีใครเจอแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทเพราะเคยมีรถจากต่างถิ่นที่เข้ามาถูกปล้นไปแล้วระหว่างทางนั้นมืดมากแถมตลอดเส้นทางก็มีแต่ป่าทั้งสองฝั่ง แต่ว่าฝนที่เทลงมาแบบนี้ก็เบาใจไม่ได้เรื่องโจรที่จะดักปล้น เพราะมันคงไม่คาดคิดว่าจะมีรถมาติดฝนอยู่กลางป่ามืดค่ำแบบนี้ระหว่างที่รถแทบจะคลานไปเรื่อยๆก็พบว่ามีคนยืนโบกรถอยู่กลางถนน เมื่อรถวิ่งเข้าไปใกล้ๆระยะที่พอเห็นได้ชัดๆก็เห็นว่าเป็นชายแก่วัยประมาณสักหกสิบกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นคนยืนโบกรถอยู่ เด็กรถก็ยกปืนขึ้นมาเตรียมพร้อมแล้วเข้าใจว่าคงจะไม่มั่นใจว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าสายล่อของโจรป่าที่ดักปล้นรถแต่เมื่อคิดในใจถ้าเป็นโจรก็คงจะไม่ต้องเอาคนมาล่อ เพราะจำนวนคนหรือว่าอาวุธที่โจรพวกนั้นมีก็เพียงพอที่จะสั่งให้รถหยุดได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อก็สามารถที่จะขนเอาข้าวของของมีค่าไปได้แล้วไฟรถส่องหน้าทำให้ชายแก่นั่นมองไม่ค่อยถนัดมากนัก คนขับก็ไม่มีทีท่าว่าจะจอดให้ แถมสั่งให้เด็กรถยิงปืนขู่ไปก่อนหนึ่งนัดก่อนที่รถจะเข้าไปใกล้ชายแก่นั่น เสียงปืนดังสนั่นกระสุนพุ่งพรวดออกไปที่ป่าข้างทางชายแก่ที่ยืนตากฝนอยู่ถึงกับสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ รีบกระโจนลงข้างทางแล้วก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วแต่ร่างที่เห็นเพียงแวบเดียวจากแสงไฟรถทำให้ทุกคนถึงกับร้องเหวอ แต่คนขับกับเด็กรถนั่นสติดีมากได้หักหัวรถให้ไฟส่องไปตามพอให้เห็นร่างนั้น เด็กรถก็ยิงตามหลังไปติดๆลำกล้องถูกชักแล้วชักอีกแล้วก็ยิงซ้ำๆไปสี่นัดร่างที่วิ่งไปนั้นมันไม่ใช่ชายแก่ที่เห็นตั้งแต่แรกแต่มันเป็นเสือแก่ร่างผอมโซอดอยากแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็หนีรอดไปได้ โดยไม่รู้ว่าถูกกระสุนปืนหรือเปล่าไม่เคยมีการพบเจอเสือในป่าแถบนี้มาก่อน แถมดันมาพบเข้ากับเสือสมิงที่ทำเอาทุกคนแทบช็อกเจ้าของเรื่องเองก็เติบโตมาในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่เด็กๆก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเสือสมิงมาก่อนเช่นกัน หลังจากที่พากันหายตื่นเต้นแล้วก็รีบเดินทางกันต่อตลอดเส้นทางที่รถวิ่งเข้าไปที่หมู่บ้านก็ไม่พบว่าเสือตัวนั้นย้อนกลับมาอีกสุดท้ายแล้วรถก็ฝ่าสายฝนมาจนถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัย นับว่าเป็นครั้งเดียวที่ฝนตกได้นานถึงสามวันสามคืนมารู้ข่าวในภายหลังว่ามีพายุเข้าจากการฟังวิทยุในหมู่บ้าน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเจอเสือสมิง หรือได้ข่าวข่าวเกี่ยวกับเสือสมิงนั้นอีกเลยไม่รู้ว่ามันมายังไงไปยังไง ต่อมาจึงมีรถโดยสารเพิ่มมากขึ้นอีกหลายสายจากการตัดเส้นทางที่เชื่อมต่อกันหลายหมู่บ้าน และไม่เจอทั้งสัตว์ร้ายหรือแม้แต่โจรป่าที่เคยดักปล้นรถเพียงไม่กี่ปีหลังจากที่เกิดเรื่องนั้นที่เจ้าของเรื่องได้กลับไปอยู่บ้านอย่างถาวร รถลาก็เริ่มสัญจรไปมามากขึ้น เรื่องราวเกี่ยวกับการพบเจอเสือสมิงในวันนั้นชาวบ้านก็ได้รับรู้จากการบอกต่อๆกันมา จนทุกวันนี้ หมู่บ้านแห่งนี้ก็กลายไปเป็นอำเภออำเภอหนึ่ง ในตัวจังหวัดกำแพงเพชรมีรถโดยสารสัญจรตลอดเส้นทางทะลุทั้งสองฝั่ง ความเจริญเริ่มเข้ามามากขึ้น ป่าที่มีอยู่อย่างมากมายนั้นได้หายไปเสียสิ้น กลายเป็นไร่นาและไร่อ้อยและปลูกกล้วยไข่มากที่สุดในประเทศไทยจนมีชื่อเสียงไปทั่ว